พ่อใหญ่ฮีโน่
ฮะ แม่นหยัง
ผู้ใดโทรมาหาเจ้านี่
ห่วย จักละเนาะ ผู้ใดเนาะนี่
จักแล้ว เป็นผู้หญิงเสียงหวานหวานดอก ว่าขอคุยกับป๋าฮีโน่แน่ว่าซั่น เว้านำเขาแม่นี่
ห่วย เจ้าจะไปหารับทั่วทีปแหม พวกคอลเซ็นเตอร์เขาโทรมาเขาสิหลอกให้เจ้าโอนเงินเนี่ยน่ะ วางแม่ โอ้ บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังเว้ย ถ้ามีโทรศัพท์มาแล้วคุบปั๊บโลด จะฮู้จักแค่บ่เดี๋ยวนี้ ไปสิหลอกมันโอนเงินน่ะนะ
ห่วย แม่นติ
โอ้
ยายแดง ข้อยขอคำคมแหน่มื้อนี้
มิตรภาพบ่ได้วัดกันที่เฮาอยู่นำกันโดนส่ำใด มิตรภาพบ่ได้วัดกันที่เฮารู้จักกันมาโดน มิตรภาพ แม่คอง จะจ่ายเลขข่อยยัง
โอ้ย มีก็สิจ่ายล่ะแม่
บ่หมาน
เออ มีก็สิจ่ายดอก อย่าถามดูหลาย
ภาษางวดส่วนงวดหนึ่ง
แม่นล่ะหมาน ย่านแต่บ่ได้
มิตรภาพมันบ่ได้ว่าเฮารู้จักกันโดนส่ำใดเด้อ มิตรภาพ เงินเอามาจ่าย
โอ้ย มึงก็จะทวงดูหลาย มีก็สิเอามาให้ล่ะแม่ มีสิให้ดอก อย่าถามดู ถามดูบ่ได้เด้
เอ้า พ่อใหญ่ฮีโน่ แม่เสี่ยวเจ้าตายแล้วเด้นี่ เจ้าฮู้บ่เนี่ย
ฮะ ผู้ใดเนาะนี่
นี่เด้แม่เสี่ยวเจ้า
เอ้า เอาแม่นอีหลีตัวนี้ ตายเมื่อคืนนี่ต้น
นั่นแล้วล่ะ
เอ้า คือบ่โทรมาบอกเฮาแหน่ซั่นน่ะ ตอนเมียเราเข้าโรงพยาบาลอยู่หั่น เที่ยวโทรมาบอกให้ฟังอยู่ว่า อาการเป็นจังซั่น อาการเป็นจังซี่ บัดนี้ตายซ้ำบัดนี้ โอ้ย คือบ่บอกกันแหน่ สิมีสังคมไปเฮ็ดหยัง พรรคพวกเพื่อนฝูงกันแหม
นั่นแล้ว
โอ้ย หมอนี่เป็นคนเฉยเมยต่อสังคมเว้ย แม่นบ่ล่ะ
ก็จังว่า
ใส่บ่ได้อีหลีวะ มึง คันเมียกูตายกูสิบ่บอกมึงคือกันล่ะ
คันเขาตาย
เออ